ในเดือนตุลาคมนี้ เรื่องดีๆเกี่ยวกับความรักของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือจะมีความสัมพันธ์ใดๆที่คืบหน้าหรือไม่สำหรับคนที่มีคนรัก มีคนคุยนะคะ ส่วนใครที่โสดนะคะ เรามาลุ้นดูกันนะคะว่าวันนี้ไพ่นะคะ
空が青いね。
ที่ random ออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ
ねえ、あの雲何に見える？それは子犬だったり、
ขอคนที่โสด3ใบก่อนนะคะ
夢とか愛の形だったり、ああ、月が綺麗だ。
เขาบอกว่าคนที่โสดนะคะ
ねえ、
เดือนนี้เนี่ยนะคะ
あの星座なんだっけ？
รู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ค่อยมีเวลานะคะที่
それはハート型の
จะ คิดถึงในเรื่องของความรัก แต่เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นั่นก็คือเรื่องของหน้าที่การทำงานที่คุณรู้สึกว่าแอคทีฟมากขึ้น มีความกระตือรือร้น บางคนนะคะ ได้โปรเจกต์ได้งานที่ดีนำความก้าวหน้าและความสำเร็จมาให้คุณนะคะ ตัวคุณเองนะคะ มีความสุขนะคะ กับคนที่คุณรัก คนในครอบครัวเพื่อนพี่น้องนะคะ หรือใครที่เป็นคนโสดแต่ว่ามีคุยๆอยู่ก็อาจจะมีกิจกรรมนะคะ ได้ไปทานข้าวไปสังสรรค์กันได้นะคะ แล้วก็ใครที่โสดจ๋าโสดจริงขอบอกเลยนะคะว่า เดือนนี้ระวังคุณจะเจอผู้ชายที่ เจ้าชู้หรือเจอคนเจ้าชู้อ่ะ คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายมากๆ อันนี้ต้องระวังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสำหรับคนที่มีเจ้าของแล้ว คนที่มีแฟน มีสามีนะคะ คนที่กำลังคบหาดูใจ โอ้โห โอ้โห ดีใจมากๆเลยค่ะ คนที่กำลัง คบหาดูใจหรือคนที่มีสามีมีแฟนระวังตั้งครรภ์นะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ตั้งครรภ์สูงมาก มีโอกาสได้ตกลงปรงใจนะคะ ได้อยู่กินกันนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ใครที่อยู่ห่างไกลกันก็รอคอยการพบเจอนะคะ อุ๊ยดีมากๆนะคะ คือเดือนนี้พลังงานหน้าไพ่ของคนที่มีคู่นะคะ มีคนรักหรือมีคนคุยกันมาสักระยะใหญ่แล้วเดือนนี้คุณนะคะ จะมีความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คือจะมีแรงปรารถนาในเรื่องของเพศสูงมากๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สำหรับการตั้งครรภ์ แต่ถ้ายังไม่พร้อมนะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลควบคุมกันให้ดีนะจ๊ะ คือพลังงานหน้าไพ่วันนี้ปังมาก ดีมากนะคะ ในรอบเดือนตุลาคมสำหรับคนที่มีคู่มีสามี หรือมีแฟนมีคนคุยนะคะ